ค่ะเป็นบทกลอนนะคะ ที่หลวงพ่อเคยเทศเอาไว้ เกี่ยวกับการอยู่แบบสันโดษแก่พระภิกษุแล้วก็ เอามาเขียนเป็นกลอนค่ะ ความสันโดษ ความสันโดษที่ประโยชน์นำมากล่าว มาโน้มน้าวจากคำสอนพ้นปัญหา สัมปชัญญะทั้งสติและปัญญา พร้อมกันมาซึ่งสันโดษโปรดเข้าใจ ท่านผู้รู้ได้สอนนำในธรรมนี้ ในสิ่งที่ควรกระทำจำแก้ไข นี้คำว่าสันโดษโปรดเข้าใจ มิใช่ชวนให้หยุดหยุดทำงาน จงคำนวณในคำชวนด่วนสันโดษ หลวงพ่อโปรดด้วยข้อธรรมนำประสาน ด้วยอานิสงส์อันยิ่งใหญ่ไม่ประมาณ ตลอดกาลสันโดษนี้มีเพียงพอ ความพอเพียงเป็นสิ่งเลี้ยงทั้งกายจิต ต่างมาบวชเพื่อพิชิตสิ่งนี้หนอ คือพิชิตซึ่งกิเลสที่เฝ้ารอ มันไม่พอต่อต้องการลานอารมณ์ เพราะฉะนั้นเรามาบวชเพื่อตรวจจิต ด้วยจริตความพอดีที่เหมาะสม เมื่อเข้ามาศึกษาจริงสิ่งชื่นชม พระบรมศาสดามาชี้ทาง เป็นหนทางหลุดพ้นด้วยปัญญา คงเพราะว่าปฏิบัติจากสะสาง ความพอดีและที่เห็นเป็นหนทาง แสงสว่างแห่งอานิสงส์จงเข้าใจ จากมีเพียงแต่พิธีรีตองแน่ แสวงหาธรรมแท้แม้จะไหน สมกับที่มาศึกษาหาภายใน พระธรรมวินัยพ้นทุกข์ได้หมายของจริง มาอยู่อย่างพอดีนิสันโดษ ไม่มีโทษแม้อย่างใดในทุกสิ่ง เป็นสิ่งที่ดับทุกข์ได้หมายประวิง ประสบสิ่งปรารถนา พานิพพาน